สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนกันยายน 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้จะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือการลงทุนธุรกิจหน้าที่จะมีข่าวดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ความคิดไอเดียในเรื่องของการทำงานลองหยิบเอามาทำหรือหยิบเอามาใช้ในช่วงเดือนนี้หน้าที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองได้ในช่วงเดือนนี้นะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตาปรากฏไพ่6ดาบนะ6ดาบอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ รวมถึงอาจจะมีข่าวมาจากทางไกล หรือมีคนมาเยือนในช่วงเดือนนี้6ดาบเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีมากขึ้นแต่ทุกสิ่งอย่างต้องใช้เวลา เวลาจะเข้ามาทำให้ความสำเร็จ หรือเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัวมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ ธุรกิจการงานอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการขนส่ง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำ คือขายน้ำดื่มขายกาแฟนะคะ หรืออาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารแช่แข็ง อาหารทะเล โรงน้ำแข็ง ทำประมงสวนอาหารนะ ก็มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำแหละ หรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าก็ติดน้ำ แบบนี้มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ น่าที่จะเข้ามาแน่นอน รวมถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่าใจร้อน ใจเย็นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเรื่องของข่าวดีแน่นอน อาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรือเดินทางไปหาประสบการณ์ หรือหาบรรยากาศใหม่ๆในช่วงเดือนนี้จะทำให้มีความสุข หรือมีความลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่เจ้าชายไม้นะคะ เป็นไพ่ที่เข้ามาหาการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หน้าที่จะเข้ามานะโอกาสนะคะ หรือในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเรื่องของการทำงานหน้าที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องของการลงเรียนคอร์สสั้นๆ อาจจะลงเรียนเพื่อหาประสบการณ์ในเรื่องของการลงทุนก็ได้ อาจจะไปฝึกงานหรือไปอบรมงานไปสัมมนางาน ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีรวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการได้ข่าวนะคะ จากทางไกลหรือมีคนมาหา หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วย บุตรหลานหรือบริวารอาจจะได้บริวารที่ดีนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน ซึ่งหน้าที่จะส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ และไพ่7ดาบ ธุรกิจการงานยังเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพเสริม หรือมีเรื่องของการแอบรับในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็น่าที่จะมีโอกาสที่ดีนะคะไพ่7ไม้นะคะการทำงานนะคะยังส่งผลในด้านดีนะความขยันขันแข็งหรือว่าในเรื่องของ ผลงานนะคะหรือความโดดเด่นเนี่ยก็ยังทำให้การทำงานยังมีโอกาสที่ดีอยู่ ต้องลงไปนะคะ เข้าหางาน แล้วก็เข้าหาลูกค้าให้มากขึ้นคือลงไปแข่งขันนะหรือการประมูลงานอะไรก็ตามเนี่ยต้องลงไปทำด้วยตัวเองจะมีความสำเร็จนะคะ ญาติพี่น้องนะคะหรือคนรักนะอาจเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ไพ่7เหรียญนะคะเป็นไพ่ที่ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ยังดีอยู่นะคะโดยเฉพาะคนที่มีความคิดที่จะลงทุนนะคะต้องมีเรื่องของการเงินถึง7เหรียญถึงสามารถที่จะลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วการเงินหมุนเวียนไปได้นะฉะนั้นมองว่าตำแหน่งนี้ยังส่งผลด้านดีโดยเฉพาะบุตรหลานหรือบริวารลูกน้องเนี่ยอาจจะได้คนเก่งคนมีประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ไพ่จักรพรรดินะคะเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคือไพ่ผู้ใหญ่ อาจจะมีเรื่องของการทำงานนะคะที่ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การสนับสนุนหรือได้รับโครงการนะคะค่อนข้างใหญ่เข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้คือได้รับโอกาสนั่นแหละอาจจะเป็นธุรกิจข้ามชาตินะคะซึ่งมองว่าการทำงานหรือการเริ่มต้นที่เข้ามาเนี่ยจะส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีขาลแน่นอน ไพ่เดอะมูนต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ความเครียดอาจจะเป็นเดือนที่มีความวิตกกังวลนะคะค่อนข้างมากฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีในช่วงเดือนนี้ก็คือสติแล้วก็มีความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างตรวจสอบให้ดีจะทำให้การทำงานยังสามารถผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่มองว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยก็ยังมีไพ่เก่งนะหรือยังมีคนนะคะที่มีอำนาจเข้ามาคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ ไพ่10ไม้นะคะการทำงานอาจจะเหนื่อยหรือหนักอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ขยับขยายธุรกิจการงาน คือบางคนนี่อาจจะขยายงานนะคะหรือได้รับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นได้รับโครงการใหญ่ๆหรืออาจจะไปทำงานในสาขาใหญ่คือความรับผิดชอบมันก็จะเพิ่มตามขึ้นมาแต่10ไม้เป็นการทำงานที่อาจจะเหนื่อยจะหนักแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะรวมถึงคนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ย10ไม้ก็เป็นลักษณะของการอ่านหนังสือหรือการต้องตั้งใจนะคะในเรื่องของการอ่านทบทวนตำรับตำราในช่วงเดือนนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการสอบหรือการแข่งขันเนี่ยน่าที่จะทำให้ตัวเองมีโอกาสที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นงานใหม่ๆคือความรู้สึกอยากเริ่มต้นงานใหม่นะอยากจะมีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็มองว่าจะมีโอกาสที่ดีแน่นอน ไพ่สามเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยับขยายสำนักงานร้านค้าหรือมีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจเกิดขึ้นนะคะก็มองว่าไพ่ใบนี้ยังส่งผลในด้านดีคนว่างงานก็หางานง่ายหรือยังได้รับโอกาสอยู่ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็มีลูกค้าประจำลูกจ้าง ประจำนะหรือคนที่ทำงานนะคะประจำนี่แหละนะคะก็มีโอกาสที่จะมีผลงานโดดเด่นแหละนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอิสระนะคะก็ถือว่าส่งผลในด้านดี3เหรียญเนี่ยนะคะก็จะเอาตัวรอดได้นะคะเพราะเป็นไพ่ที่เหมือนกับการทำงานหรือการเงินเนี่ยยังเข้ามาหมุนเวียนหรือยังได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าหรือบุคคลรอบข้างอยู่นะคะ อาจจะมีความคิดที่จะซื้อบ้านนะคะก็มองว่ามีโอกาสค่ะ คนที่เกิดปีขาลนะคะการทำงานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วธุรกิจการงานส่งผลในด้านดีนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังเกิดกำไรหรือยังเกิดความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจอยู่การทำงานยังมีแนวโน้มที่ดีมาก่อนแล้วพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนะคะการทำงานนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆบุตรหลานหรือบริวารนะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือคนที่เกิดปีขาลเองนะก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจหรือเริ่มต้นงานบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่อบรมงานไปสัมมนางานหรือนะคะได้รับในเรื่องของการทำงานที่มันจะมีเรื่องของการขยับขยายเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนคือการทำงานในช่วงต้นเดือนจะค่อนข้างมากแล้วก็ยังส่งผลในเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะพอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนการทำงานก็ได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากผู้ใหญ่นะคะ หรือได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการทำงานซึ่งหน้าที่จะถูกเรียกไปพูดคุยนะคะหรือทำให้การทำงานยังมีโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นนะคะไพ่การทำงานซึ่งปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้คือไพ่ไม้เนี่ยนะคะ ก็ออกมาถึง4ใบเลยนะคะซึ่ง การทำงานก็ถือว่ามีค่อนข้างมากนะคือไพ่7ไม้เนี่ยคืองานอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจไปก่อนแล้วนะคะคือเป็นคนขยันแหละนะคะแล้วพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็มีไพ่เจ้าชายไม้ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารแล้วนำไปสู่ไพ่10ไม้คือการทำงานมันเติบโตมันขยับขยายนะคะแล้วก็มีไพ่1ไม้คือความสำเร็จข่าวดีหรือการเริ่มต้นนะเกี่ยวข้องกับงานหน้าที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้แน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่คนถูกแขวนค่ะ คนที่เกิดปีขาลเนี่ย ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานก็เป็นไพ่ที่เข้ามาเสริมเท่านั้นเองนะคะแต่อิทธิพลที่ ดึงออกมา10ใบเนี่ยค่อนข้างส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีฉะนั้นเมื่อไพ่บทสรุปน่ะมันปรากฏไพ่คนถูกแขวนก็ต้องยังระมัดระวังในเรื่องของการทำงานคือลักษณะของคนที่อาจจะยังนิ่งอาจจะนิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจก็ได้ในเรื่องของการทำงานนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีการฝึกงานลองงานนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะรวมถึงไพ่คนถูกแขวนเนี่ยเป็นคนมีโครงการเยอะนะคะแต่ไม่ค่อยที่จะได้ทำนะหรือยังขาดคนสนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงเดือนที่ยังต้องอดทนในเรื่องของการทำงานหรือความพยายามเนี่ยจะไม่ใช่ความสำเร็จนะคะระยะสั้นนะคะหรือระยะใกล้ๆความสำเร็จต้องยึดถือการลงทุนระยะยาวนะคะถึงจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีแน่นอนคนถูกแขวนคือต้องอดทนต้องเสียสละนะคะจะทำให้การทำงานนะคะมีความราบรื่นหรือประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอน คนที่ทำธุรกิจนะที่เกี่ยวข้องกับไพ่คนถูกแขวนส่งผลในด้านดี คือ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้าน การดูแลรักษางานที่เกี่ยวข้องกับการเสียสละนะคะ มูลนิธิ ทำงานเป็นยามรักษาความปลอดภัย งานที่เกี่ยวข้องกับการสตันแมน นะคะ ขายของมือสอง ขายบ้านนะคะ อสังหาริมทรัพย์ โรงรับจำนำ ขายของเก่า รวมถึงนะธุรกิจการงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหมอแพทย์พยาบาล การนวด นะ ทรงเจ้าแบบนี้ถือว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบำบัดนะคะ ก็คือบำบัดทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ คือการนวดนั่นแหละ ครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ หรืองานข้าราชการ อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ช่างนะ อิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนเนี่ย เข้ามาเป็นไพ่เสริมก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่อยากให้กำลังใจสักนิดหนึ่ง ความสำเร็จที่จะเข้ามานะคะ จะเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ว่าต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆ ในช่วงเดือนนี้แล้วก็ความรอบคอบจะทำให้มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คนที่เกิดปีขาลเนี่ยมองว่าการเงินเนี่ยหรือกำไรเนี่ยยังเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ คือยังมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจการงานที่ทำลงไปก็ยังเกิดกำไรนะ หรือยังมีการเงินที่ยังมาหมุนเวียนในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเงินหรือรายได้พิเศษเข้ามา หรือมีเรื่องของการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ ซึ่งอาจจะส่งผลด้านดีในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีขาลโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ หรือในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือบริวารเนี่ยก็ยังเข้ามาเอื้อประโยชน์หรือเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินหรือการทำงานอยู่ ซึ่งจะทำให้การเงินเนี่ยมีสภาพที่ยังไหลเวียนดีนะคะ หรือยังได้รับข่าวดีในเรื่องของรายได้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่3ดาบ เมื่อไพ่3ดาบปรากฏขึ้นในเรื่องของไพ่เสริมในเรื่องของการเงินก็ต้องรอบคอบ อย่าใจร้อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เพราะอาจจะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์บางอย่าง โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระมัดระวัง อาจจะเป็นเดือนที่ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ คือค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะรั่วไหลออกไปมากกว่า1ทางนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมนะคะ ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า รวมถึงมีปัญหาการเงินบางส่วนที่ยังต้องมีค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปอยู่ ฉะนั้นถึงแม้ว่าการทำงานอาจจะยังส่งผลในเรื่องของรายได้ที่ดีอยู่ แต่ในเรื่องของการเงินก็ยังรอบคอบนะคะ หรือยังต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักจากการทำงานนะคะหรือพบรักจากการไปอบรมงานอาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างชาติเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักหรือมีคนชักจูงนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆมาให้แต่ต้องระมัดระวังว่าคนที่เข้ามานั้นเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังไม่งั้นอาจจะตกไปเป็นบ้านเล็กๆได้โดยไม่รู้ตัวนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีธุรกิจร่วมกันนะคะหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์รักเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันเลยอาจจะเหตุผลในเรื่องของการทำงานก็ได้งานค่อนข้างมาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ราชินีเหรียญ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมในตำแหน่งความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็มีโอกาส ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินที่ดีแต่ความสัมพันธ์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีธุรกิจร่วมกันแหละนะคะแต่ความสัมพันธ์ต้องปรับนะคะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความรักที่อยู่กันด้วยสังคมเท่านั้นน่ะนะคะหรืออยู่กันด้วยเหตุผลทางธุรกิจการงานฉะนั้นต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆพูดคุยให้และรับอย่างเท่าเทียมจะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมีความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังปัญหาโรคภูมิแพ้ น้ำในร่างกายนะคะก็คือต้องรู้จักดื่มน้ำให้เพียงพอน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบนะคะเป็นผื่นคันตามผิวหนังนะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาโรคเครียด ตับไตม้ามนะคะตับอ่อนนะคะแล้วก็ ในบริเวณนะที่เกี่ยวข้องภายในเนี่ยอวัยวะภายในมดลูกช่วงล่าง นะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่พระสังฆราชนะคะ ต้องระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนะแล้วก็ต้องปรับธาตุในร่างกายด้วยนะคะ แต่ไพ่พระสังฆราชนี่สุขภาพจะไม่หนักนะคะถ้าเป็นแล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของอาการอักเสบนะหรือในเรื่องของปัญหาอาการอักเสบภายในอย่างนี้นะคะก็จะฟื้นตัวเร็วไม่ว่าจะสุขภาพด้านไหนก็จะไม่รุนแรงจะฟื้นตัวเร็วนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอาทิตย์นะคะเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของการเดินทางจะเข้ามาอาจจะมีข่าวมาจากทางไกลหรือมีคนมาเยือนในช่วงเดือนนี้ปัญหาที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ทำใจนิ่งๆไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปได้เอง เวลาจะเข้ามาทำให้มีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินดีๆจะเข้ามานะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีรายได้มาจากทางไกล ถือว่ามีโอกาส ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการพบรักจากการเดินทางนะคะ ถ้ายังไม่มีคู่แล้วมีความคิดที่อยากจะมีคู่ก็ลองเดินทางดู ในช่วงนี้ก็จะพบรักทางไกลนะคะ หรืออาจจะพบรักกับคนต่างชาติก็ได้ ซึ่งน่าที่จะมีโอกาสเกิดขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องช่วยเหลือกัน ต้องประคับประคองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ผ่านในเรื่องของปัญหา รวมถึงอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรือพยายามที่จะหลีกหนีปัญหาหรือสถานการณ์ที่ไม่ได้ทำให้มีความสุขนะคือหาสถานที่ใหม่ๆ พักใจพักกายนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันจันทร์มีความโดดเด่นนะคะการทำงานจะมีโอกาสมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจ อาจจะได้โครงการข้ามชาติ หรือได้โครงการใหญ่ๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งส่งผลดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดี จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน หรือการเงินที่คาดหวังไว้นะคะ ก็จะเข้ามาเช่นเดียวกัน สิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่วางแผนเอาไว้หรือว่าเฝ้ารอความสำเร็จอยู่นะจะบรรลุผลในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสพบรักค่ะ อาจจะเป็นความรักต่างวัย หรืออาจจะมีอายุไล่เลี่ยกัน อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะจะมีการพูดคุยกันปรับความคิดกันนะคะแล้วทำให้เรื่องของความสัมพันธ์กลับมานะคะ เริ่มต้นในเรื่องของความรักที่ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานยังมีโอกาสที่ดีนะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการแอบรับงานนะคะ หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจเสริมเกิดขึ้น ก็มองว่ายังมีในเรื่องของการงานที่ดีมากๆเกิดขึ้นอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของรายได้ในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นอยู่ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้ว คนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ใช่ความรักที่เปิดเผยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่แอบคบแอบพูดคุยกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ยังไม่จริงจังนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องรอบคอบให้มากที่สุด อาจจะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นนะคะ คือสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีครอบครัวหรือเปล่า ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่3แหละนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักก็จะมีมือที่3เข้ามา มันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อได้รับฟังไพ่ยิปซีพยากรณ์แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทะเลาะกันนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปรับความสัมพันธ์กันแล้วก็พูดคุยกันให้มากๆความรักก็จะมีความเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติกันมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพุธนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือมีการโยกย้ายเข้ามานะคะฉะนั้นขอให้มีสติแล้วก็ตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโฆษณานะคะหรือธุรกิจกลางคืนมองว่าถูกโฉลกคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดจินตนาการก็ถือว่าอยู่ในข่ายนี้เช่นเดียวกันนะ ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้นะก็อาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะจะเข้ามาแน่นอนนะ รวมถึงในเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายหรือมีความกังวลใจเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนอยู่ฉะนั้นขอให้วางแผนให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาพูดคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีความหึงหวงกันมีความระแวงสงสัยทำให้เรื่องของความรักอาจจะประสบปัญหาได้ฉะนั้นต้องพูดคุยปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆด้วย ไพ่เดอะมูนเนี่ยยังเป็นไพ่ที่ต้องรอบคอบนะในเรื่องของความสัมพันธ์รักเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังนะมือที่3นะคะหรือปัญหารักแทรกซ้อนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นรวมถึงนะคะในเรื่องของความคิดหรือเรื่องของอารมณ์เนี่ยก็ต้องรู้จักควบคุมมีสติให้มากๆเพราะอาจจะเป็นเดือนที่มีความว้าวุ่นใจค่อนข้างเยอะอาจจะไปรับฟังเยอะนะคะหรือว่ามีเรื่องของ คนที่เข้ามาพูดให้เกิดความไม่สบายใจอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกทรยศหักหลังก็ได้คือมีความกังวลใจตรงจุดนี้นะคะฉะนั้นเมื่อเดอะมูนปรากฏขึ้นก็เป็นลักษณะของพระจันทร์หม่นหมองหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสติสติมาปัญญาเกิดนะแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์และพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แน่นอนนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพฤหัสบดีนะคะเป็นเดือนที่การทำงานจะเยอะมากๆจะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงบางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจหรือบางคนก็ไปทำงานนะคะในสาขาใหญ่นะคะหรือว่ามีเรื่องของการแข่งขันการสมัครงานหรือการบรรจุงานก็น่าที่จะรับโอกาสคืองานจะเยอะนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่มองว่านะคะรายได้ก็น่าที่จะกลับมานะคะฉะนั้นขอให้วางแผนในเรื่องของการเงินหรือการ ขยับขยายธุรกิจให้สอดคล้องในเรื่องของการเงินด้วยนะคะจะทำให้คนที่เกิดปีขาลวันพฤหัสบดีไม่เหนื่อยมากนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดน่าที่จะเป็นเดือนที่ยังยุ่งมากๆในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะแต่ยังไม่มีเวลาที่จะพัฒนานะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ ยังต้องปรับยังต้องพูดคุยกันนะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างฝ่ายต่างอาจจะทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะได้พบเจอกันเลย ฉะนั้นต้องพูดคุยหาเวลาให้กันมากๆ รวมถึงความรักต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ คนที่เกิดปีขาลวันศุกร์เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานหรือโอกาส ในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามาแน่นอนนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือการเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ คนที่กำลังเรียนอยู่ก็น่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ จะคล่องตัวนะคะ หรือยังมีโชคในเรื่องของการเงินอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่สดชื่นมากขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อาจจะมีเรื่องของธุรกิจร่วมกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเจรจาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นด้วย ซึ่งน่าที่จะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างสดใสนะคะ หรือมีข่าวดี คนที่เกิดปีขาลวันเสาร์เป็นเดือนที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ การทำงานยังได้รับโอกาสหรือยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี คนว่างงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่มีธุรกิจอิสระนะคะ การงานหรือการทำธุรกิจหรือการเงินยังส่งผลด้านดีมากๆ มีคนให้การสนับสนุนหรือมีลูกค้าประจำที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้พิเศษจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้ค่าในหน้าค่าคอมมิชชั่น หรือได้การเงินที่มาจากการลงทุนนี่แหละก็ส่งผลในด้านดี เดือนนี้อาจจะมีความคิดนะที่อยากจะขยับขยายสำนักงานร้านค้าหรือมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านเกิดขึ้น ก็ขอให้วางแผนให้ดีนะ จะมีโอกาสที่ดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาส อาจจะพบรักจากการติดต่องานหรือการพูดคุยธุรกิจนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนนะคะ แนะนำใครสักคนหนึ่งให้รู้จักในช่วงเดือนนี้นะ ก็มองว่าความรักดีๆจะเกิดขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะพูดคุยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คือคนที่มีคนรักนะคะ ก็อาจจะมีความคิดที่จะมาอยู่ร่วมกันแหละ คือลงทุนร่วมกันไหม หรือว่าอาจจะซื้อบ้านแล้วก็มาอยู่ร่วมกันนะคะ หรืออาจจะวางแผนว่าอีก3ปีนะ ก็อาจจะมีข่าวดีแหละ หรือมีงานมงคลนะคะ ส่วนคนที่ เป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะ ก็จะพูดคุยกันปรับความคิดกัน แล้วก็ยังช่วยเหลือกันให้รายรับอย่างเท่าเทียม ทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วย รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะสำหรับคนที่เกิดปีขาล โอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แน่นอนนะคะ วันที่เป็นฤกษ์ดี วันที่เป็นฤกษ์มงคล สามารถเอาไปประกอบกิจการงานหรือไปสมัครงานได้นะคะ หรือพูดคุยธุรกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันจันทร์ค่ะ วันศุกร์ วันพฤหัส วันเสาร์ วันอังคาร และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องแสดงความสามารถนะคะ อย่างเต็มที่รวมถึงต้องรู้จักเรียนรู้นะคะ ปรับปรุงหรือแก้ไขในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ด้วย อาจจะเป็นช่วงที่ต้องไปฝึกงานนะคะ หรือไปเรียนรู้งานนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ หรือการทำงานยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ ด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นแน่นอน เมื่อปัญหามันจบลงไปแล้ว มันจะมีเรื่องของการปลดล็อกในเรื่องของปัญหาทุกอย่าง ทำให้โอกาสในเรื่องของการทำงานสำหรับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยยังเกิดขึ้นอยู่ ฉะนั้นในช่วงนี้ต้องเปิดใจให้กว้างๆนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วทำงานให้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะ จะทำให้มีโอกาสที่ดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่ยังรอคอยความหวังในเรื่องของการเงินหรือปัญหาในเรื่องของการเงินยังเข้ามาอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินออกไปนะ คือการเงินอาจจะติดขัดแหละ แต่ก็พยายามที่จะมองหาลู่ทางในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนนี้ยังต้องวางแผนนะคะ หรือยังต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากๆด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แนะนำใครให้รู้จักนะ แต่ความรักยังไม่เคลื่อนไหวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังอันตรายหรือยังเป็นความสัมพันธ์ลับๆอยู่นะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับความสัมพันธ์กัน อาจจะมีเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ มีเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก ฉะนั้นต้องพูดคุยกันปรับความคิดกันให้มากๆ ทำให้เรื่องของความรักมีความสุขนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่าน และก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ